ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมกันอีกแล้วนะครับผมกับผม lt เจ็ด Gaming กับเกม Roblox กันใน map ของ Revengers Online นะครับ ก็ใน map นี้นะก็จะเป็นแนว Tokyo Revengers นะครับผมก็สำหรับใครที่ไม่รู้จัก Tokyo Revengers นะครับ ก็จะเป็นอนิเมะเรื่องหนึ่งนะครับของญี่ปุ่นที่กำลังดังในขณะนี้นะครับ นั่นก็คือพวกแก๊งโตมัน พวกแก๊งมีบิอุสอะไรนี้ครับที่เราจะเห็นในอนิเมะบ่อยๆนะครับผมโอเคก็ ผมก็สำหรับใครที่ชอบ Tokyo Revengers เนี่ยผมแนะนำแบบนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมารีวิวกันเลยนี่ครับผม โอเคก็ คือใน ใน map เนี้ยภาพมันสวยมากเลยนะครับผมแต่ว่าแต่ที่เห็นในขณะนี้ก็คือผมปรับภาพต่ำไว้นะเพราะว่าถ้าเกิดผมไม่ปรับภาพต่ำนี่คือแบบโทรศัพท์ผมเล่นไม่ได้นะโอเค เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันเลยนี่ครับผม นี่เดี๋ยวผมจะหาคนต่อยตีก่อนเลย ก็ในชุดที่ผมใส่อยู่นะครับก็จะเป็นชุดของผมเองนะครับ อ่ะมาแนะนำตรงเรื่องชุดก่อนดีกว่านะครับมันก็จะมีชุดโตมันมีชุดเมบิอุสมีชุด อ่าเทนจิคุมีชุดวอฮาร่าแบ็กดากอนนี่ครับผม ก็จะสังเกตไม่มีชุดผมก็คือชุดเนี้ยผม อ่าผมกับเพื่อนนี่เป็นคนสร้างขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองใส่ชุดลองใส่ชุดไอ้พวกนี้ดูนะครับ นี่ครับผมถ้าเราเดินไปแตะมันก็จะได้ชุดมานะครับนี่โคตรเท่นะครับ ผมเอาเป็นชุดวอฮาร่าแล้วกันโอเคโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่อง combat ก่อนเลยนะ ก็ใน combat นะครับ นี่ ใน combat ถ้าเราเกิดเราต่อยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ เอาใหม่นะฟึบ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 นี่ครับผม แล้วก็มา skill ที่สองนะครับนั่นก็คือคือการเบรกนะครับผมโอเคมา skill ที่สามนะครับนั่นก็คือการบล็อกครับผม นี่ ถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครใช้ skill block อยู่เนี่ยเราก็สามารถใช้การเบรก สามารถใช้การเบรกเพื่อเจาะเพื่อเจาะนะครับผมแล้วมันก็จะติด stun แล้วเราก็สามารถตีได้เลยนะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาลองกันเลยดีกว่า ผมจะลองหา ผมจะลองหาคู่ต่อสู้คนหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ เอาใครดี อ๋อเนี่ยครับแล้วมันจะมีระบบกลางวันกลางคืนนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมลองสู้ในวงนี้ดีกว่า ในวงนี้คนเยอะว่ะไม่เอาดีกว่า ผมเอาตรงอื่นดีกว่า อืม เอาสักคนหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมเราลองสู้กับคนนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะมันมืดอะมันมองไม่ค่อยเห็นเลย ก็ใน ในโทรศัพท์ผมจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าปกติผมเล่นในคอมนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองสู้กันเลยดีกว่า ฟึบโอ้ย เนี่ยผมต่อยไปต่อยไป กด run กด run กด run เพื่อวิ่งนะครับผม เนี่ยครับเขาเขาใช้เขาใช้บล็อกอยู่นี่ครับผมเราการ์ดเบรกไป แล้วเขาจะติด stun แล้วเราก็ต่อยได้เลยนะครับผมนี่ เป็นไง เราลองซัดกับคนนี้ต่อครับผม ก็เหมือนว่าเหมือนว่าเขาจะแหลกกันเนี่ย แหลกเราก็ได้เปรียบครับลาก่อน คือการ์ดเบรกเนี่ยครับ damage การต่อยก็จะเป็นหกนะครับผมนี่พวกการ์ดเบรกเนี่ย โอเคเราก็ต้องเล็งดีๆนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสพลาดพลาดเยอะนะครับผม เนี่ยครับผมมันพลาดละ อ๋อออกจากเกมเลย โหวงนี้วงนี้เขาซัดกันอยู่โอ้ย ซัดไปด้วยโคตรแหลกอ้อ นี่ขอสักตัวหนึ่งขอสักตัวหนึ่ง ขอสักตัวหนึ่ง เราบล็อกเราบล็อกไปก่อนดีกว่าครับ นะ คือถ้าเกิดในถ้าเกิดในคอมเนี่ย ในคอมมันจะต่างกับมือถือนะครับในคอมเนี่ยเราจะต้องกด F เพื่อเป็นการบล็อกนะครับ แล้วก็ไอการ์ดเบรกนี่คือเราต้องคลิกขวานะครับผมในโทรศัพท์มันจะบั๊กเยอะนี่ครับผมโอเค นี่สู้ไปสู้ไป มา ใครจะเอาเปล่าใครจะเอาเปล่า นี่เอ้ยคนนี้คนนี้เก่งอยู่ผมลองสู้ดิ ฟึบ โอ้ย มามามา เลือดผมดูไม่ได้ว่ะ ผมไม่รู้ว่าผมใกล้ตายแล้วยังนะ มาดิ โอ้ย โอเคผมผมจะลองสู้กับคนนี้ดูแล้วกัน เดี๋ยวนะ มาดิมาดิ โดนไปโดนไป โอ้ยจะตายไหมเนี่ย เลือดผมดูไม่ได้ชิบไก่ มาดิ โอ้ย ถ้าเกิดในโทรศัพท์เนี่ยผมแนะนำให้กดชิปล็อกไว้นะ อ้าวตายจนได้ <laughs> ก็สำหรับในวันนี้นะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับส่วนใครอยากเล่นแบบนี้นะครับผมก็จะทิ้งลิงก์ ลิงก์ map อันนี้ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับผมโอเควันนี้ผมก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ